สบายดีครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดอาหารกินแลง มื้อนี้ก็มีเมนู ลาบนกครับ พยายามเซี่ยวเซี่ยวให้นกมาหน้าหน้าแค่นี้ ก็เลยมันลาบนก เฮ็ดกินแลงมื้อนี้นะครับ เราเบิ่งสูตรของผมว่าตอนนี้คือผม ต้มหมูต้มเครื่องไอ้เครื่องใน ใส่ แล้วก็ผมก็ฟัก เนื้อนกเรียบร้อยแล้วการฟักนกคือต้องเอาค้อน เอาอันทากระเบียดถูกก่อนครับมันเลยปักเลยบ่ได้ว่าให้กระดูกมันมุนไปนำ มันง่ายๆบาดนี้ก็มา ก็มาใส่เกียร์ใส่บักส้มแล้วก็ปั้นๆเป็นก้อน เดี๋ยวก็ลงไปต้มในหม้อต้มเฮานั่นล่ะ เอาพอละบาด นี่แหละครับต้มมาเป็นก้อนจังซี่ละบัด ก้อนอันนี้คือใส่เกียร์ใส่ บักส้มแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ตักออกมาเราก็ เอามาใส่ครก ตำบัดนี้ เราก็ตำ ตำให้มัน ทางมันกระดูกมันมุนน้ำที่มันกระดูกเล็กๆหน่อยนะครับ ทำให้มันนุ่ม นี่แต่งตัวเรียบร้อยจังหน่อย คือว่าทุบนก <laughs> มันมี มันโป่งใส่มันเลยบ่ได้ใส่เสื้อ ทำไปเรื่อยครับทำจนมันนุ่มพุ่นละ ตำซ้ำนี่ครับพ่อนะครับผมเนี่ย ครับมาเทียบใส่หม้อคือเก่าเลยล่ะ นี่ครับกล้วยย้อยสิบบาท หลังจากเขาตำแล้วเขาก็ไปสิไปเอา เอาเอาน้ำมาใส่จักหน่อยตามเขาต้องการนะครับแต่ว่าเขาก็ คือหมูสัตว์ต่างๆหมูนกนี่แหละครับคันมันบ่มันเขาก็ใส่น้ำมันพืชก็ได้ครับเพราะคัน คันบ่มันนี่มันมันสิเป็นแก่เด้มันต้องใส่มีมันนำเขาก็ไปตัก น้ำผิวของมันน้ำหมู นี่ใส่เข้าไป เอาซ้ำนี่แหละครับ จนกว่าเขาสิใส่เครื่องปรุงมันก็ได้แข็งคือเก่า มันก็เตรียมปรุงหมูที่เขาเตรียมไว้แล้วครับ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีจีนเตรียมไว้เรียบร้อยพร้อมปรุง หลังจากนั้นก็ไปซอยเครื่องใน เอาเครื่องในตักเครื่องในมาซอย ซอยเครื่องในใส่แล้วก็ปรุงกิน ในการปรุงต่อให้มันเย็นก่อนครับให้มันบ่เย็นมัน คือสูตรผมนี่นี่ต้องเฮ็ดอัน ที่เขาใส่ น้ำมามาให้มันเย็นก่อน จะค่อยปรุงหมูนี่ใส่ เข้าขั้นตอนกับ คือเก่าล่ะครับบักพริก แล้วก็มีบักพริกแล้วก็ผงชูรสข้าวคั่ว ใส่ผักมันก็จบกินได้ คันพะยาขมก็เอาบีใส่เอาบีขวดใส่ก็ได้ครับ มาฝากพี่น้องสักนิดครับคลิปนี้ขอบคุณครับ